ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดวิวใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะ วันนี้ก็จะเอาคลิปอันนี้ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งพัน วิวไปเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ ก็ หนึ่งพัน วิวนะคะ ก็อยู่ที่หนึ่งกว่าบาทเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมื่อกี้เนาะมีแค่ สี่สิบแปด วิวเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม วิวกันแล้วค่ะ